สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราไม่ได้มาเล่าข่าว แต่เราจะมากระเทาะเปลือกความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้ดินปืน เช้าวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ พิกัดที่ชาวบ้านแถวนั้นรู้จักดี ใกล้ภูมะเขือและฐานธรรมฉัตร เสียงระเบิดขนาด สี่สิบ มม ดังขึ้น มันไม่ใช่ครั้งแรก และถ้าเรายังนิ่งเฉย มันคงไม่ใช่ครั้งสุดท้าย คำถามคือ ทำไมต้องเป็นพิกัดเดิม ทำไมต้องเป็นเวลาเดิม ในโลกของยุทธศาสตร์ทหาร ความบังเอิญไม่มีอยู่จริงครับ มีแต่ความตั้งใจที่ถูกพรางตาไว้ด้วยคำว่าอุบัติเหตุ วันนี้เราจะเจาะลึกเพื่อหาคำตอบว่า ใครกันที่ได้ประโยชน์จากความไม่สงบที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าแบบนี้ เรามาเริ่มกันที่เทคนิคกันก่อนครับ หลายคนอาจจะคิดว่าลูกระเบิด สี่สิบ มม ก็แค่ระเบิดลูกเล็กๆ แต่ในทางทหารเนี่ยมันคือเครื่องมือชั้นยอดในการหยั่งเชิง การที่มันตกข้างฐานธมฉัตรซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันคือการวัดระยะซีโร่หรือเปล่า หรือมันคือการเคาะประตูบ้านเพื่อดูว่าเจ้าของบ้านจะเปิดประตูออกมาด้วยปืนหรือด้วยรอยยิ้ม ที่น่าสนใจกว่านั้นคือรายงานเรื่องเลเซอร์ชี้เป้า คุณผู้ฟังครับ เลเซอร์ไม่ใช่ของเล่นเด็ก มันคืออุปกรณ์ที่ต้องการความนิ่งและการระบุพิกัดที่แม่นยำ ถ้ามีการใช้เลเซอร์ชี้มายังฐานหลังจากยิงผ่าน นั่นแปลว่าผู้ยิงไม่ได้แค่อยากขู่ แต่เขากำลังซ้อม เขากำลังบอกเราว่าครั้งนี้ฉันพลาด แต่ครั้งหน้าพิกัดอยู่ในมือฉันแล้ว นี่คือการสงครามจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุด เพราะมันทำให้คนปลายกระบอกปืนรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลาจากเงามืด พฤติกรรมต่อมาที่มองข้ามไม่ได้เลย คือกลุ่มควัน การเผาป่ารอบๆ พื้นที่ขัดแย้งในช่วงเวลาเดียวกับการยิงระเบิด ไม่ใช่เรื่องบังเอิญของฤดูไฟป่า แต่มันคือ tactical smoke หรือควันทางยุทธวิธีในทางยุทธศาสตร์ ควันมีหน้าที่สองอย่างปิดกั้นการมองเห็น เพื่อให้คนข้างล่างมองไม่เห็นการขยับของคนข้างบน และสร้างความสับสน เพื่อให้กล้องตรวจจับความร้อนหรือโดรนทำงานได้ยากขึ้น ในขณะที่กลุ่มควันลอยฟุ้ง มีรายงานการปรับปรุงฐานที่มั่นบริเวณวัด และพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ภาพมันชัดเจนครับ ฝั่งหนึ่งกำลังซ่อมและสร้าง ในขณะที่อีกฝั่งถูกทำให้พร่ามัวและหวาดระแวง นี่คือการเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศให้กลายเป็นความได้เปรียบ ใครก็ตามที่สั่งการเรื่องนี้ เขารู้จักพื้นที่นี้ดียิ่งกว่าใคร และเขารู้ว่าความเงียบและควันคืออาวุธที่ทรงพลังกว่าปืนใหญ่ คำอธิบายที่ว่าเป็นเรื่องวินัยส่วนบุคคล เป็นคำที่ฟังแล้วแสลงหูที่สุดสำหรับคนในพื้นที่ ทำไมวินัยต้องมาเสียพร้อมกัน ทำไมวินัยต้องมาเสียในจุดที่อ่อนไหวที่สุดทางการเมือง ถ้าเป็นวินัยส่วนบุคคลจริงทำไมต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ระเบิดเดินเข้าหาแนวลาดตระเวนในลักษณะที่จงใจให้เห็นการใช้ภาพลักษณ์เป็นเครื่องมือคือเทรนด์ใหม่ของความขัดแย้งการให้คนถือระเบิดเดินเข้าหาแนวรบไม่ใช่การบุกโจมตีแต่เป็นการหาเรื่องให้ถูกยิงเพื่อให้เกิดภาพความรุนแรงและนำไปสู่การเจรจาบนโต๊ะที่มีอำนาจต่อรองสูงขึ้นชาวบ้านเขาเชื่อที่ตาเห็นครับเขาเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ซ้ำๆจนเขารู้ว่านี่คือละครฉากใหญ่ที่เอาชีวิตพวกเขาเนี่ยเป็นฉากหลังเราต้องมองขึ้นไปที่กรุงเทพครับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า พื้นที่ชายแดนภูมะเขือ มักถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างคะแนนนิยม หรือไม่ก็เครื่องมือดิสเครดิต ฝ่ายหนึ่งอาจต้องการแสดงให้เห็นว่าพื้นที่นี้อันตรายเพื่อของงบประมาณมหาศาลในการสร้างเล้าและระบบความมั่นคง แต่อีกฝ่ายอาจต้องการใช้ความไม่สงบนี้เป็นข้ออ้างว่ารัฐบาลปัจจุบันล้มเหลวชาวบ้านเล่าให้เราฟังว่าเราคือเบี้ยที่ไม่มีใครถาม งบประมาณสร้างเล้าเสาเข็มกล้องวงจรปิด สิ่งเหล่านี้อาจช่วยให้คนในเมืองสบายใจแต่สำหรับคนที่นี่เร้าที่แข็งแกร่งที่สุดคือความจริงใจระหว่างพรมแดนถ้าผลประโยชน์ข้ามชาติยังลงตัวกันไม่ได้ต่อให้สร้างกำแพงเมืองจีนมาไว้ที่ภูมะเขือเสียงระเบิดสี่สิบ มอมอก็ยังจะดังขึ้นอยู่ดีเราลืมมิติเรื่องเงินไม่ได้เลยครับ พรมแดนที่ไม่ชัดเจน คือบ่อเกิดของผลประโยชน์มหาศาลไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขนสินค้าทรัพยากรธรรมชาติหรือแม้แต่อำนาจในการคุมจุดผ่านแดน เมื่อสถานการณ์ตึงเครียดสิทธิพิเศษ ในการเข้าถึงพื้นที่ก็จะถูกจำกัดไว้ให้แค่คนบางกลุ่มใครได้ประโยชน์จากการที่พื้นที่นี้ต้องคงความกึ่งสงครามไว้ตลอดเวลาใครได้ประโยชน์จากการที่ชาวบ้านต้องอพยพออกไปเพื่อให้พื้นที่นั้นกลายเป็นเขตควบคุมพิเศษคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในบัญชีธนาคารของใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ในสนามรบขอพักเรื่องการเมืองและยุทธวิธีมาฟังเสียงของมนุษย์กันบ้างคุณเคยลองจินตนาการไหมครับว่าการต้องตื่นมาตอนเช้าแล้วไม่รู้ว่าต้องจัดกระเป๋าหนีตายตอนไหนมันเป็นอย่างไรสำหรับชาวบ้านที่นี่ความรักในแผ่นดินเกิดถูกทดสอบด้วยความตายทุกวันความไม่แน่นอนคืออาวุธที่ไร้กาจที่สุดเพราะมันทำลายสุขภาพจิตมันทำให้เด็กๆไม่กล้าไปโรงเรียนทำให้คนแก่ไม่กล้าหลับตาสนิททุกครั้งที่มีเสียงระเบิดหัวใจของคนเป็นแม่จะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มพวกเขาไม่ได้ต้องการฮีโร่ที่มายิงปืนตอบโต้แต่พวกเขาต้องการความปกติที่ถูกพรากไปอย่าให้สี่สิบ มอมอลูกถัดไปเป็นแค่จุดสีแดงบนรายงานแต่จงให้มันเป็นเสียงปลุกให้เราทุกคนตื่นมาทวงคืนความสงบสุขให้ชายแดนไทยขอบคุณที่รับฟังมหากาพย์ความจริงในวันนี้คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างเราจะอ่านทุกความเห็นเพราะนี่คือพื้นที่ของประชาชนสวัสดีครับ